สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง MISTER A เราจะมาทำการดูนะคะว่าเงินที่เราทำการถอนไปคลิปก่อนหน้านี้ได้เข้าแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นกดที่ถุงเงินสีแดงด้านบนนะคะ ดูที่ตรงด้านบนขวามือค่ะ ก็คือการถอนเนาะ สามสิบจุดหกแปด นะคะ ก็ยอดเงินเข้าแล้วนะคะ สามสิบจุดหกแปด เนาะ ก็ถือว่ายังจ่ายเร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปกับรหัสอ้างอิงนะคะ ให้เพื่อนๆกรอกเนาะ ก็จะสามารถหาเงินออนไลน์ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ